ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับพอร์ตช่องใหม่ของผมแล้วกันนะคือ เนื่องจากต้องบอกสาเหตุก่อนคือผมอยากจะลอง DCA ดูนะครับผม ก็คิดแล้วแหละว่าจะ DCA แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละเดือนเนี่ยก็อาจจะใช้จำนวนเงินไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่า หุ้นตอนนั้นเนี่ยสภาพตลาดมันเป็นยังไงด้วยปัจจัยหนึ่งนะครับผมอันที่2เลยก็คือดูว่าณช่วงนั้นนะมีหุ้นตัวไหนที่มันน่าสนใจเป็นพิเศษหรือเปล่าที่ทำให้แบบต้องอัดเงินเข้าไปนะครับซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเราก็จะมา DCA ทุกเดือนแล้วกันเนาะแต่ว่าวันที่เนี่ยบอกไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าวันไหนราคาหุ้นมันน่าสนใจแต่ว่าก็จะมีเดือนละครั้งแน่นอนนะครับผมคราวนี้จุดประสงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ผมทำพอร์ตนี้เนี่ยก็คืออยากจะลองดูว่าถ้าเรา DCA เนี่ยเราจะสามารถเอาชนะ S&P 500 ได้หรือเปล่านะผมเทียบกันจะๆไปเลยนะครับผมสำหรับปี 2569 นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นปีที่ ไม่ได้สวยงามสำหรับ S&P 500 นะแล้วหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันก็ ลงมาอย่างหนักหน่วงมากๆโดยเฉพาะหุ้นที่ผมเลือกเนี่ยส่วนมากก็เป็นหุ้นที่ปรับตัวลดลงมากัน 30 40 50% กันทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งถ้ารายละเอียดแต่ละตัวเนี่ยอาจจะยาวไปหน่อยเดี๋ยวเราไป ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะมา deep dive ให้แต่ละตัวแต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันว่าหุ้นที่ผมเลือกในเดือนแรกเนี่ยมันมี5ตัวมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยผมก็จะเลือกประมาณนี้แหละ 4-5 ตัว โดยแต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าจะเหมือนกันนะเพราะว่า DCA ของผมคืออัดเงินเข้าไปไม่ DCA ของผมคือการเอาเงินเข้าไปแต่ว่า หน้าหุ้นแล้วแต่ช่วงแล้วกันนะครับแล้วแต่ช่วงเลยไม่เกี่ยวว่าสำหรับผมนะไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นหุ้นตัวเดิมเพราะว่าถ้ามันแพงเนี่ยก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะครับ เรามาเริ่ม หุ้นตัวแรกของผมที่ผมชอบมากๆในนี้เนี่ยผมชอบตัวนี้สุดนะก็คือตัวของ ASON นะครับผมเนี่ยอยู่ข้างล่างสุดเลย คือ ASON เนี่ยทำอะไรนะครับผมถ้าเกิดเราจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยธุรกิจหลักของเขาเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทอันแรกเลยก็คือขาย Product ซึ่งตัวที่ทำให้ ASON เนี่ยมาทุกวันนี้ก็คือปืนยิงไฟฟ้าที่มีชื่อว่า Taser นะผมที่ในหนังอเมริกาเขาแบบเอ้ยอย่าขยับยิงปั้งแล้วก็เป็นช็อตๆอ่ะนั่นแหละปืนไฟฟ้านะผมแล้วก็มีพวกแบบ body cam กล้องติดรถกล้องติดตัวทำโดรนอ่ะอันนี้คือส่วนที่1ซึ่งอันนี้ผมก็เฉยๆไม่ได้ว้าวเท่าไหร่แต่มันมีส่วนของ Cloud ก็คือคนที่ใช้ อุปกรณ์ของ ASON เนี่ยต้องอยู่ใน Ecosystem ของ ASON เพราะฉะนั้นพออยู่ใน Ecosystem ของ ASON ปุ๊บเนี่ยมันจะ switching cost สูง ก็คือใครเข้ามาเนี่ยออกแทบไม่ได้ผมเลยชอบ สั้นๆสำหรับหุ้น ASON นะครับผมตัวที่2เป็นกลุ่มของ Cyber Security นะครับผมมี2ตัวเลยก็คือตัวของ Datadog กับตัวของ Rubrik นะครับผมตัวของ Rubrik เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นData Resilience ก็คือเหมือนกับเป็นระบบกู้ข้อมูลเมื่อข้อมูลมันเสียหายนะครับผมเขาจะใช้คำว่า recovery time นะก็คือแบบว่าเอ้ยถ้าข้อมูลมันเสียหายเนี่ยคุณใช้เวลามากน้อยแค่ไหนในการกู้ข้อมูลกลับมาซึ่งแน่นอนว่ายิ่งเร็วก็ยิ่งดีถูกไหมครับซึ่ง Rubrik เนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทำได้เร็วเป็นอันดับต้นๆของโลกถ้าเทียบกับคู่แข่งผมก็เลยชอบซึ่ง ไอ้ข้อการ backup เนี่ยมันดีมากเลยคือ สมมุติว่า เอาสมมุติแล้วกันนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วกันนะ สมมติว่ามีข้าศึกบุกเนี่ยแน่นอนว่าด่านแรกก็คือแบบต้องมีการป้องกันไม่ให้ข้าศึกเข้ามาโจมตีได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติมันเกิดเข้ามาได้แล้วเนี่ยแล้วมันสร้างความเสียหายเนี่ย การฟื้นฟูแบบ healing factor อ่ะเออถ้าเปรียบเทียบเหมือนเล่นเกมอ่ะคือ ตัวนี้มันเป็น mage เอ้ไม่ใช่มันเป็น roam อ่ะเออคือแบบ heal ที่แบบ heal ขึ้นมาเออครับผมก็เลยแบบเอ้ยผมก็ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วผมคิดว่าหลาย ๆ บริษัทก็ควรจะมีเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าทหารที่เราส่งออกไปป้องกันไม่ให้ข้าศึกบุกเนี่ยมันจะชนะถูกไหมคือถ้ามันแพ้เนี่ยอย่างน้อยยังมี heal ช่วยขึ้นมาได้นะครับผมตัวที่ 3 คือตัวของ Datadog ก็เหมือนตามชื่อครับเหมือนแบบเป็นหมาเฝ้าบ้านก็คือแบบมันจะคอย observe stability ว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติตรงไหนบ้างนะครับผมคอยแบบ เหมือนกับพอเจอปุ๊บมันก็เห่าเออเหมือนกับเอ้ยตรงนี้ผิดปกตินะ หน่วยงานเอ้ยใครรีบมาดูหน่อยนะอะไรแบบนี้ครับซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลาย ๆ บริษัทเนี่ยควรจะมีเพราะว่าในอนาคตเนี่ยการมาของ AI นะครับผมบอกเลยว่าการมาของ AI จะทำให้Cyber Security แล้วก็พวก ransomware พวกไวรัสอะไรเนี่ยมันอัปเกรดขึ้นไปตาม เพราะว่า คนแฮกเกอร์ก็ใช้ AI ในการคิด ไวรัสถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คงจะต้องแบบพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคือระบบป้องกันดีขึ้นระบบแฮกเกอร์ก็อัจฉริยะมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น Cyber Security เป็นอีกหนึ่ง ธีมที่ผมชอบมากๆ แล้วผมคิดว่ามันไปได้ไกลมากๆนะครับผมต่อมาตัวที่ 4 นะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ARM Holding ของเราก็ เคยทำคลิป Deep Dive ไว้แล้วนะครับผมว่า อวยหุ้นนะว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่จะเป็นหุ้น 10 เด้งได้นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูคลิปได้ที่ช่องผมนะครับผมทำไว้เป็นตัวของ ชื่อหุ้นว่าหุ้น ARM เลยนะครับผมและตัวสุดท้ายตัวของ Snowflake อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นหุ้นที่ผมเพิ่งเริ่มศึกษาได้ไม่นานต้องบอกไว้ก่อนคือ แต่มันมีความน่าสนใจคืออย่างนี้เอาแบบ หัวใจหลักของมันนะครับผมคือปัจจุบันเนี่ย หลายๆบริษัทก็จะใช้ Data Center ใช้ Cloud ครับผมซึ่ง Cloud ของทั้งโลกเนี่ยเจ้าใหญ่ๆก็จะมีอยู่ 3 เจ้าแล้วกันนะถ้าเป็นฝั่งของอเมริกาก็คือตัวของ Microsoft Azure Amazon AWS แล้วก็ตัวของ Google Cloud นะครับผมซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยเอาสมมุติถ้าเกิดยกตัวอย่างกันนะสมมติว่าผมเก็บข้อมูลไว้ที่ Azure แล้ว มีลูกค้าของผมเนี่ยเขาใช้ AWS แต่เขาอยากจะมาเอ้ยผมอยาก ขอข้อมูลของคุณหน่อยอย่างเงี้ยสมมติว่ามีลูกค้าอยากมาขอข้อมูลผมถูกไหมแต่เขาใช้ระบบคนละคลาวด์เนี่ยการส่งข้อมูลไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ลำบากถ้าเกิดเราจะใช้บริการของคลาวด์ที่เราใช้อยู่ถามว่าเอ้ยทำไมมันลำบากคำตอบมันก็ง่ายมากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบบเหมือนแบบ สมมุติว่าผมเป็น Microsoft Azure เขาก็อยากจะบอกอุ้ยงั้นคุณมาใช้ของเราเลยแล้วกันมันจะได้ง่ายๆเข้าใจไหมคือเขาไม่อยากให้ลูกค้าของเขาไปใช้เจ้าอื่นเขาอยากให้แบบ อยู่กับของเขามันก็เลยเขาก็เลยไม่ได้แบบ ทำฟังก์ชันที่สามารถที่จะโอนถ่ายข้อมูลอะไรกันได้ง่าย แต่ตัวของ Snowflake เนี่ยมันมาแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือมันสามารถที่จะลิงก์ข้อมูลกับทั้ง3 cloud ใหญ่ของโลกได้ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Azure AWS แล้วก็ Google นะครับผมพูดง่ายก็คือ อาจจะอธิบายว่า มันทำให้การ sharing ของข้อมูลง่ายขึ้นมากๆ แม้เราจะใช้อยู่กันคนละ cloud ข้อที่ 1 ข้อที่2นะครับผมในปัจจุบันเนี่ย บริษัทหลายๆอย่างเขาไม่ค่อยผูกกับ cloud เพียงเจ้าเดียว เช่น สมมุติว่าผมทำบริษัท ซอฟต์แวร์สักอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วผมเอาข้อมูลทั้งหมดไปรันบน AWS วันดีคืนดีถ้าเกิด AWS มันล่มขึ้นมาเนี่ยแอปพลิเคชันของผมเนี่ยคือเจ๊งเลยนะใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแบบนี้มันเสี่ยงเกินไป เพราะฉะนั้นอาจจะมีการรันไว้ 2 ที่ เช่นเอาไว้ AWS และเอาไว้ Azure ซึ่งถ้ามีการแก้ไขที่ AWS เนี่ยผมก็ต้องไปแก้ไขที่ Azure ว่าคือมีการอัปเดตแอปอะไรพวกนี้คือต้องแก้ไขพร้อมกัน 2 ที่ แต่ว่าพอมาเป็นตัวของ Snowflake บอกว่าเอ้ยคุณไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการให้คุณแก้ที่นี่ปุ๊บคุณแก้ที่ AWS เดี๋ยวผม ให้ Azure มันแก้ให้พร้อมกันนะครับผมคือมันเป็นตัวคั่นกลาง คือมันเหมือนกับเป็นคนที่สั่งทั้ง AWS แล้วก็เป็นคนสั่งทั้ง Azure คือมันเป็นคน control Cloud อีกทีหนึ่งเข้าใจไหมคือมันแบบอยู่เหนือถ้าเกิดเขาพูดเป็น layer เนาะ Cloud เนี่ยมันจะเป็น layer ที่แบบแทบจะต่ำสุด แล้วบริษัทอยู่ตรงนี้ Snowflake เนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วกันคอย control พวก Cloud ให้มัน ทำงานตามที่ Snowflake สั่ง ซึ่งเวลาคนใช้งานเนี่ยลูกค้าเขาก็ใช้งานผ่านตัวของ Snowflake ซึ่งผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่มันดีนะ เพราะว่ามันทำให้แบบ ลูกค้าเนี่ยเขาก็อยากจะแบบประหยัดเวลาไม่ต้องไปนั่งปวดหัวกับการอัปเดตหลาย ๆ อย่างนะคือแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้ทีแบบใช้ Snowflake เนี่ยเขาก็แก้ไขให้หมดเลยนะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะ ตัวนี้ก็เลยแบบอ่ะลองเอามาติด ๆ ไปด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับพอร์ตช่อง EP 1นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจหุ้นตัวไหนพิเศษเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะลองมาทำดู แต่ตอนนี้มีตัวของ ARM ตัวนึงแล้วนะครับผมก็ลองไปดูได้นะครับ